สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Tech ดี ไอ วาย Channel นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ แรงดูดอัดของ Compressor นะครับ เราจะพามาชมนะครับว่าวิธีทดสอบจะต้องทดสอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ ก็คือ Compressor นะครับ ก็จะมี วาล์วทางด้านบริการนะครับ ก็คือสองวาล์วนะครับ ก็จะมีวาล์วที่เป็นใช้สำหรับเติมน้ำยาได้ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับ หนึ่งวาล์วแล้วก็ ท่อที่ออกมาจากด้าน low นะครับ ท่อนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกท่อหนึ่งก็คือท่อ low นะครับ ซึ่งเป็นด้านดูดด้านด้าน suction นะครับผม ส่วนด้านนี้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อ high นะครับผมท่อ discharge ก็คือแรงอัดสูงนะครับ ด้านความร้อนนะครับ อุณหภูมิร้อน แรงอัดสูง ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่านี่ครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ต่อออกจากด้าน Compressor อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ คราวนี้ เราก็ทำการเชื่อมวาล์วสอนใส่นะครับ อันนี้เชื่อม ไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นเป็นด้านเติมน้ำยานะครับ ส่วนด้านนี้ท่อ low นะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ จริงๆเราจะมาตัดตัดเอาช่วงนี้ก็ได้นะครับ ตัดช่วงนี้แล้วก็เชื่อมวาล์วสอนใส่ก็ได้นะครับ หรือว่า เราจะ test แรงอัด เราจะเปิดโล่งก็ได้นะครับ เราไม่ต้องมาปิดตัวนี้นะครับ ก็คือเปิดโล่งให้มันดูดได้นะครับ แต่คราวนี้ผมจะเชื่อมวาล์วสอนใส่ทั้งสองนะครับ มาดูนะครับ อ่า แต่ว่าด้านนี้ก็คือ ชุด อ่า evap คอยเย็นเนี่ยมันอยู่ข้างบนครับ ผมก็เลยตัดตรงนี้แล้วก็เชื่อม วาล์วสอนใส่ ด้านนี้แทนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็คือเป็น ด้าน high นะครับ ผมก็เชื่อมวาล์วสอนใส่นะครับ เพื่อ test แรงอัดนะครับ ส่วนวิธีการต่อเกจนะครับ เราเอาสายเกจด้าน high นะครับ มาต่อที่ ทางด้านท่ออัดนะครับของ Compressor นะครับ มาดูตามสายนี้ครับ นี่นะครับมาเข้าที่เกจของด้าน high นะครับ ส่วน low นะครับ low ตัวนี้แล้วก็มาเข้า วาล์วสอนของ low นะครับ ของ low ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เชื่อมวาล์วสอน low ใส่ตรงไหนก็เราก็เอาตรงนั้น เราจะมาตัดเอาเชื่อมวาล์วสอนใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ตัดท่อนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เกจนะครับ คราวนี้เกจเนี่ย การปรับหรือการหมุนเนี่ยเราก็ต้องเราจะ test แรงอัดนะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ให้มันโล่งนะครับ โล่งที่จริงเราไม่ต้องต่อผ่านเกจด้าน low ก็ได้นะครับ เปิดวาล์วสอนด้าน low ให้มันโล่งนะครับ เพื่อที่เราจะ test แรงอัดด้าน high ด้าน high แล้วก็มาปิดนะครับ ปิดเกจตัวนี้ เพราะว่าการที่เราปิดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่ยอมให้ผ่านไปหาเกจนะครับ แรงดันตรงนี้มันจะสามารถผ่านไปหาเกจได้เพื่อ test แรงอัดตัวนี้ครับ คราวนี้เวลา test แรงอัด ก็คือเราจะต้องสตาร์ท Compressor อ่า ตามมาตรฐานก็คือให้ในเกณฑ์สิบวินะครับสิบวิแรงอัดต้องได้ สองร้อย ต้นๆขึ้นนะครับถึงจะผ่านเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับในคลิปนี้ อ่าโอเค หลังจากถ้าเราจะเสียบปลั๊ก
เราก็ต้องจับเวลาดูสิบวินะครับ
นะครับแล้วก็ดูสังเกตที่ เข็ม ด้านไฮนะครับว่ามันจะขึ้นที่เท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค เราทำการเสียบ Compressor แล้วนะครับ ห้าหกสิบโอเคถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ ปิด นะครับพอเรา test ว่าแรงอัดมันผ่าน แล้วก็ปิด Compressor ทันทีนะครับไม่ควรเกินสิบ วิหรือมากกว่านี้เยอะๆนะครับเพราะว่า จะทำให้มีผลเสียกับคอมเพรสเซอร์ก็คือลิ้นวาล์วอาจจะรั่วอาจจะแตกได้นะครับซึ่ง ตามที่อบรม train มากับบริษัทก็คือ มาตรฐานและอุ่นใจก็คือประมาณสิบวินะครับถ้าแรงอัดผ่านเกินสองร้อยต้นๆก็ถือว่าผ่านนะครับถ้า แรงอัดไม่ผ่านก็คือ Compressor ตัวนั้นก็คือแรงอัดไม่ผ่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง ลิ้นวาล์วหรือว่าลิ้น Compressor นะครับผม ครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ด้าน low ในเมื่อเราต่อเกจแล้วมันจะดูดอัดวนเวียนมาได้ยังไงนะครับก็คือ ด้าน low ตรงนี้ ผมเปิดเกจนะครับผมไม่ได้ปิดนะครับผมเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ย อ่าภายในเนี่ย มันจะ มันจะสามารถผ่านมาหาถึงกันได้กับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ได้ต่อไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดฝาอะไรไว้นะครับซึ่งอากาศเนี่ยมันก็สามารถดูดเข้าไปนะครับเป็นระบบลูปของ Compressor ได้นะครับถ้าเป็น เชื่อมเข้าในระบบก็จะเป็นระบบน้ำยาทำงานได้ปกตินะครับผม หรือว่า ถ้า คนไหนมีข้อสงสัยยังไงนะครับก็คือ เราก็เปิดตัวนี้ทิ้งได้เลยนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเราเปิดตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับซึ่งมันจะไปต่อด้านดูดของ Compressor นะครับผม หรือเอาง่ายๆนะครับ ง่ายๆเราก็คือมาเปิดวาล์วด้านดูดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้ออก นะครับเพื่อให้อากาศมันหมุนหมุนเวียนเข้าไปได้นะครับอันนี้คือการ test แรงอัดนะครับการที่ดู Compressor จะดูดไปมันก็ดูดเข้าไปวนระบบของของ Compressor นั่นแหละครับผม ก็เพียงแต่ว่ากรณีนี้ผมต่อผ่านเกจเฉยๆนะครับ เพื่อ test ดูทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าผมมาเปิดวาล์วตัวนี้ไม่ได้ปิดกั้นเกจตัวนี้ไว้นะครับผม อันนี้ก็คือ อ่านะคงจะชัดเจนนะครับผมนะครับ คราวนี้เรามาเสริมอีกสักนิดหน่อยนะครับก็คือเราต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า Compressor ของเครื่องเย็นนะครับเขาทำมาเพื่อที่จะเน้นกับแรงอัดนะครับแรงอัดก็คือด้านนี้นะครับเรื่องของอัดสารทำความเย็นส่วนในด้านดูดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอ่า เน้นนะครับ ก็คือเขาจะดูดมาตรฐานตามลูปของเครื่องเย็นนะครับผม เพราะว่าสังเกตใช่ไหมครับ เราดูแค่รู้ว่ามันดูดได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับผม แต่ว่าเกจที่เราจะ test เนี่ย มันแค่ติดติดลบสามสิบนะครับ เห็นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบนะครับผม อ่าโอเค เราก็ต่อเกจเข้ากับลูกศรนะครับผม ก็คือด้าน high นะครับ ของของ Compressor นะครับ ก็ผ่านเกจด้าน high นะครับ ผ่านเกจด้าน high มาเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนด้าน low ด้าน low แล้วก็ ต่อจากด้าน low นะครับ นี่คือเส้นนี้ แต่ว่าอันนี้อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบน นะครับ นี่ครับก็คือมาเข้าที่ low นะครับ จุด low ของเกจนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผม ต่อเสร็จ จากนั้นเราต้องการดูแรงดูดนะครับผม แล้วก็ ด้าน high เนี่ย แล้วก็เปิดนะครับ เปิดเพราะว่าให้ เวลามันอัดขึ้นมาเนี่ย มันจะผ่านเกจแล้วมันจะมาออกตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเปิดโล่งนะครับสำหรับเกจนะครับ หรือว่าเราจะเปิดตรงนี้โล่งเลยก็ได้ครับ ก็คือ หรือว่าเราจะมาเปิดตรงนี้ออกโล่งเลยครับ คือเราไม่ต้องใส่ไส้สอนนะครับ เราไม่ต้องใส่เกจตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเราเราจะเน้นแรงดูดนะครับผม คราวนี้ เราจะมาดู ด้านดูด เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการที่เราก็ต้องทำการปิดนะครับ ปิดเกจตรงนี้นะครับ ปิดเกจตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันผ่านมาตรงนี้ได้นะครับ ผมก็คือมันปิดบล็อกตรงนี้ไว้แล้ว ไม่สามารถออกด้านนี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะสามารถต่อมาถึงกันกับเกจนะครับ เวลาที่ Compressor ทำการดูดแล้วเนี่ย ตัว เกจตัวเนี้ยก็จะบอกสถานะได้นะครับ ว่าดูดไปเท่าไหร่นะครับ แต่กรณีมันมีแค่ลบสามสิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแค่ ดูแค่ว่ามันดูดนะครับ ผมมันจะดูดลักษณะไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผม อ่าโอเค ตอนนี้ Compressor ทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือดูดแล้วนะครับ ดูดแล้วนะครับ โอเค โอเคแล้วก็เอาออกได้นะครับ ผมคือดูดแล้วนะครับ อันนี้ Compressor ดูดถึงลบสามสิบนะครับ จริงๆมันจะดูดได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเกจมันมีเท่านี้นะครับผม ครับก็ ยังไงก็กด อ่า ไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เล็กๆน้อยๆขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ